สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปสอบ GAT PAT ไปสอบที่วลัยลักษณ์แต่ว่าไกลมากเลยวันนี้ นี่ที่จอดรถ นี่คืออาคารสอบ อาคารสถาปัตย์ซึ่งอยู่หลังสุดของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เลย มันไกลมาก นี่ถ้าไม่รถเข้าเราเดินกันเหนื่อยนะ ไปดูบรรยากาศดีกว่าข้างใน บรรยากาศสนามสอบก็จะประมาณนี้ นี่ก็7:30สอบ8:30ตั้งชั่วโมงหนึ่ง แล้วแถมอาคารนี้ ไม่มีเพื่อนสอบด้วยนะ โอ้โห ต้องสอบคนเดียวอ่ะ สนามสอบนี้ก็รู้สึกว่า 4,000-5,000 คนอ่ะ คนเยอะมาก แต่คนเยอะอาคารก็เยอะแหละ คือ นครศรีธรรมราชก็ยุบมาวลัยลักษณ์ที่เดียวเลยอ่ะปีนี้ ซึ่งรถติดมากเมื่อกี้ที่เข้ามา รถติดมาก อันนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะ เจอกันหลังสอบเสร็จหรือตอนเที่ยง อาจจะได้เจอเพื่อนตอนเที่ยงคิดว่านะ แต่ก็ไม่แน่หรอกว่าได้เจอหรือเปล่า บรรยากาศช่วงพักเที่ยงมันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนสองคนที่เขาสอบช่วงบ่ายนะครับโอ้โห
บอกเลย ขอตั้ง5 นาที 300ว่า20 นาทีพอไหม
ดูคนนี้ดูคนนี้เขาขยันมากเลยเห็นไหมมีหนังสือด้วย ขยันมากเลยครับขยันมากเลย สอบคณิตช่วงบ่ายครับ ส่วนคนนี้ก็นั่งชิวก็นั่งชิวๆไปเรื่อยๆ ส่วนเราก็ตามยถากรรม
ก็สอบบ่ายเหมือนกันไหมล่ะ
อะอะไรนะ ใช่สอบบ่ายสอบบ่าย อันนี้ก็คือเพื่อนในห้อง โยนมาโยนมา เออเดี๋ยวตั้งกันก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน มีเพื่อนให้ลูกอมด้วยอ่ะเอ้ยใจดีมากเลย แล้วจะไปไหนต่อครับสอบเสร็จไปไหนครับสอบเสร็จไปไหนครับ เอ้ยเล่นเกมเลยเหรอไหนบอกจะเล่นวันที่21อ่ะ
วันที่21
เออ21 21วันนี้วันที่2ของการสอบ GAT PAT ซึ่งเมื่อวานตอนเย็น สอบเสร็จแล้วรีบกลับเลย เป็นการสอบ PAT หนึ่งที่เหนื่อยมาก ใช้แรงกายแรงใจในการทำโคตรเยอะเลย ที่วันนี้วันที่2ก็เลยมานั่งบ่นให้ฟังว่า GAT กับ PAT หนึ่งเนี่ย มันก็ยากแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่มันก็ยากอยู่ประมาณนึง รู้สึกว่าจะยากกว่าปี64 นี่ก็ 11:30 รอสอบบ่ายโมงสอบ PAT 5ต่อวันนี้ นี่เราเจอเพื่อน 11:30 เพื่อนยังไม่ลงมาเลย นี่นะครับก็เป็นคนที่เจอกันโดยไม่นัดหมาย เจอออกกล้องหน่อยดิ เออรอ นี่เจอกันไม่นัดหมายเนี่ย โห เจอกันแบบเมื่อกี้ ตกใจมากเดินอยู่ๆก็เจอเลย แบบที่นั่งไปรอคุณเพชรสวิฟ ที่อาคาร3
ไม่จบอาคาร3
เพชรจบอาคาร3
เหลือ5 นาทีแล้ว
ใช่
ไอ้เพชรสอบตรงไหม
ไม่สอบสอบแค่ช่วงเช้า พี่เตอร์ไหมอ่ะ <laughs> ก็อยากถ่ายพี่เตอร์ อ้าวไม่ถ่ายก็ได้เดี๋ยวรอเพชรก่อนรอน้องเพชรก่อน
สอบเป็น5สอบเป็น5
ในหัวสอบ PAT 5นี่ครับคนเด็กศิลป์แต่สอบ PAT 2นะครับ
ใช่ สอบอย่างนี้ มันแบบ
อ๋อ
วิทยาการคำนวณ
นี่เราเจอนายหัวโดยไม่นัดหมายเนี่ยไม่ได้โทรเลย เอออยู่เดินไปเอ้าเจอนายหัวเฉย <laughs> งงมาก คนสอบ PAT 2ขอบคุณครับ เย้
บ่ายโมงใช่
ใช่
ไปแล้ว
นี่กลับบ้านตอนไหน
ไปแล้วกลับแล้ว
บ๊ายบาย
เออ
เพชรทำได้เพชรเที่ยววัน
โอ้ย ยับ
คอยดู
ฮะ
เก็บก็ยับนะ
เชี่ยเก็บ
เก็บยากจัง
ปวดหัว
เก็บจากออกท่องไม่ตรงเท่าไหร่
ไหนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เขาบ่น
แล้วมันออก
ยากกันอยู่
4 2แล้วไอ้ออกสับอะไรไม่รู้ ออกสับยากสุด
ทำไรยังเหลือสามัญอีก
มันไม่ออก B
รอยับสามัญอีกไอ้เจ้าเดิมออกข้อสอบ
มัน
มึงอยู่นิ่งๆนี่
บ๊ายบาย คนสอบ PAT 5 บรรยากาศคุณสอบ PAT 5นะครับ ก็ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนเข้าห้องสอบ <laughs> จะเป็นครูหรือเปล่ามิสเตอร์ <laughs> บอกกล้องดิ บอกกล้อง
นิติ เอานิติก่อน
อ๋อ นิติ อันนี้ก็สอบ PAT 5เสร็จแล้ว ลมแรงมากเลยตอนนี้ ข้อสอบ PAT 5ก็ใช้ได้เลยนะ ถือว่าก็ยากแต่ก็ไม่ง่าย ไม่ยากไม่ง่ายดีกว่า ใช้ต้องคำแบบนี้ <laughs> เจอกันวันสอบวิชาสามัญ วันนี้เป็นการสอบสุดท้ายของม.6 แล้วนะวันนี้ สอบสุดท้ายจริงๆเลย สุดท้ายแบบสุดท้ายมากๆเลย จะได้ปิดเทอมเหมือนเขาสักที ม.อื่นก็ปิดหมดแล้วเหลือแต่ม.6 ที่ต้องมาสอบ GAT PAT สามัญอยู่เนี่ย วันสุดท้ายแล้ว จะได้เที่ยวแล้ว ดีมากเลยบรรยากาศ เมื่อวานก็ลืมถ่าย เพราะว่ามัวแต่เจอเพื่อนอยู่เมื่อวานจนลืมเลย วันนี้ก็วันที่ 20 มีนา สอบสามัญอีกสองวิชาก็เสร็จแล้ว มาดูบรรยากาศที่วลัยลักษณ์กันดีกว่า โอเค ไปแล้วทุกคน ค่อยเจอกันอีก บ๊ายบาย